เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการ์ตูนยุคหินเรื่องหนึ่งเนี่ยถึงได้กลายเป็นการ์ตูนสุดดังเรื่องแรกของโลก ที่ทำให้ผู้ใหญ่ในยุค หกสิบ เนี่ยถึงกับต้องมานั่งดูการ์ตูนตอนค่ำแทนที่จะกลายเป็นเด็กที่มาดูในเช้าวันเสาร์และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของ Flintstone การ์ตูนที่ไม่ได้เริ่มต้นมาจากยุคหิน แต่มาจากวิกฤตของวงการแอนิเมชันที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นอีกหลายเรื่องตามมาเลยนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวเนี่ยก็ขอย้อนเวลากลับไปในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ช่วงเวลาก่อนที่ความพิเศษเหล่านี้จะได้เริ่มต้นขึ้นแอนนาและบาเบล่าเนี่ยพบกันในช่วงวัย ยี่สิบ ตอนปลายครับขณะที่พวกเขาเนี่ยเข้าทำงานใหม่ในแผนกแอนิเมชันที่เพิ่งก่อตั้งของ เอ็ม จี เอ็ม และทั้งคู่เนี่ยเขาก็พบว่าเขาเนี่ยมีอารมณ์ขันในแนวเดียวกัน พวกเขาเนี่ยจึงได้จับมือกันร่วมงาน เพื่อสร้างผลงานสุดปั่นป่วนอย่าง Tom and Jerry อย่างต่อเนื่องยาวนานถึง สิบห้า ปี จนมาถึงปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด โทรทัศน์ที่เริ่มจะเข้าบ้านอเมริกาแทบทุกหลัง ผู้ชมที่เลิกไปโรงหนัง รายได้จากสตูดิโอที่ลดฮวบเศรษฐกิจของวงการแอนิเมชันที่แทบจะลงเหว ซึ่งส่งผลกระทบให้ทางทีมแอนิเมชันของ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยถูกปิดตัวลง ไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งงบ และไม่มีอนาคตให้ได้เห็นเลยครับ หลายคนในวงการเนี่ยคิดว่าการ์ตูนคุณภาพสูงสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยมันไปไม่รอดแล้ว แต่แฮนนากับบาเบล่าเนี่ยคิดต่างครับ พวกเขาเนี่ยต่อสู้โดยใช้ passion ของตัวเอง ที่มาพร้อมกับแนวคิดใหม่ที่ว่า ถ้าโรงหนังเนี่ยไม่ต้องการการ์ตูน เราจะสร้างมันเพื่อทีวี เลยทำให้คู่หูคู่นี้เนี่ยจึงได้ก่อตั้งบริษัท Hanna Barbera Production และสร้างแอนิเมชันที่มีความยาวครึ่งชั่วโมงแรกก็คือ The Huckleberry Hound Show และเพื่อประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ทั้งสองเนี่ยเลยได้บุกเบิกเทคนิคที่เรียกว่า Limit Animation ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็คือการนำภาพวาด Storyboard เนี่ยมาเรียงต่อกัน พร้อมกับการเคลื่อนไหวเล็กๆ อย่างเช่นการโยกศีรษะ หรือการขยับริมฝีปากขณะพูด โดยถ้าจะให้ผมพูดจริงๆเนี่ยผมก็คงเรียกได้เต็มปากเลยครับว่ามันคืองานเผาอันแรกของโลก แต่ว่าเป็นงานเผาที่มีคุณภาพอะครับ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยการทำแอนิเมชันมันต้องเป็นการวาดแบบ frame by frame ก็คือคุณวาดรูปหนึ่งแล้วก็วาดอีกรูปหนึ่งต่อมาเรื่อยๆ และถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้พนักงานในการวาดที่ค่อนข้างเยอะเลยครับ แถมยังทำได้อย่างยากลำบากกว่าอีก แต่ว่าพอเป็น Flintstone เนี่ยเขาจะเป็นเรื่องแรกที่พยายามที่จะบุกเบิกการทำแอนิเมชันที่มันน้อยลงเพื่อประหยัดงบครับ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจ แต่ยังไงซะถึงแม้ว่ามันจะเผาเนี่ยเราก็แทบจะดูมันไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะครับ และเพราะ passion และความเก่งกาจของคู่หูคู่นี้ ก็เลยไปเข้าตาของประธานบริษัทจัดจำหน่าย Screen Gems ที่ได้เข้ามาถามกับเฮนนาและบาเบล่าว่า พวกเขาเนี่ยสนใจที่จะร่วมมือสร้างการ์ตูนโทรทัศน์สำหรับช่วง prime time หรือไม่ขออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับการ์ตูนช่วง prime time หน่อยละกันนะครับ โดยในสมัยก่อนแล้วเนี่ยการ์ตูนเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับเด็กดูเท่านั้นนะครับ และในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไปฉายช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายสำหรับเด็กเท่านั้น แต่ถ้าว่าการ์ตูนช่วง prime time เนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนที่เอามาฉายในช่วงหนึ่งทุ่ม ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเขามีความตั้งใจครับที่จะนำการ์ตูนเนี่ยมาให้มันแพร่หลายในช่วงวัยของผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีความท้าทายจำนวนมากเลยครับ อย่างเช่นค่านิยมที่เรียกได้ว่า การ์ตูนเนี่ยมันกำเนิดมาสำหรับเด็กเท่านั้น หรือว่าการเขียนเนื้อเรื่องให้มันมีความเหมาะสม ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดี แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพในการทำมันมากแค่ไหน จนมาถึงช่วงเวลาหนึ่งที่ฮันนาและบาบาร่าโปรดักชันเนี่ยได้ตัดสินใจโฟกัสไปที่รายการครอบครัวชานเมือง แต่ต้องมีลูกเล่นที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร พวกเขาเนี่ยได้ระดมความคิดถึงตัวละครหลากหลากหลายรูปแบบ ทั้งชาวโรมัน ชนพื้นเมือง ผู้แสวงบุญ ชาวเทือกเขาแอปพเซียน และชนเผ่าเรลอน แต่ว่าความบังเอิญมันก็ได้กำเนิดครับ เมื่อจู่ๆนักแอนิเมชันที่ชื่อว่าแดนกอร์ดอน เขาได้ขีดเขียนภาพเล่นๆ เป็นมนุษย์ถ้ำสองคนที่สวมชุดหนังสัตว์ ตัวละครของเขาเนี่ยยืนอยู่ข้างเครื่องเล่นแผ่นเสียง ที่ใช้จะงอยปากนกเป็นเข็มอ่านแผ่น เลยทำให้นักออกแบบตัวละครอย่างเอ็ดเบเนดิกพยายามเพิ่มลักษณะบางอย่างที่ถูกพบในมนุษย์ยุคแรกเข้าไป เขาได้ปรับรูปร่างของตัวละครให้ดูประณีตและทันสมัยมากขึ้น แม้กระทั่งให้วิลเนี่ยมาสวมสร้อยคอหินที่ดูคล้ายกับไข่มุกเม็ดใหญ่เกินจริง และในตอนแรกซีรีส์ฟลินสโตนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ โดยใช้ชื่อก่อนว่า The Flagstone โดยในตอนแรกเนี่ย The Flagstone ถูกทำไว้เป็นเพียง footage ตัวอย่างที่มีความยาวเพียงแค่ เก้าสิบ วินาที และถูกถ่ายทำขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเก้า บาเบล่าเนี่ยได้หอบ footage และ storyboard เดินทางไปยังนครนิวยอร์กเพื่อใช้เวลา สอง เดือนเต็ม กับการประชุมและเสนอไอเดียต่อเครือข่ายโทรทัศน์และผู้สนับสนุนต่างๆ แต่ว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็กลับมาด้วยความผิดหวัง แม้เส้นทางของฮันนาบาบาร่าเนี่ยมันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับรางวัลแห่งความพยายามครับ สถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี เนี่ยก็ได้ไฟเขียวให้ผลิตซีซั่นแรกจำนวน ยี่สิบแปด ตอน แต่ว่าดันติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยสิครับ เมื่อในตอนนั้นมีหนังสือการ์ตูนรายวันที่ชื่อว่า Hi and Louis ที่ในเรื่องเนี่ยมันจะมีครอบครัวหนึ่งที่ถูกใช้ชื่อว่า Flagstone อยู่แล้ว จึงมีการใช้ชื่อ The Great Stone เป็นชื่อชั่วคราว จนกว่าทุกฝ่ายเนี่ยจะตกลงกันได้ว่าจะใช้ชื่อใหม่ว่า The Flintstone และหลังจากนั้น The Flintstone ก็ได้ออกอากาศครั้งแรกผ่านช่อง เอ บี ซี โดยจะมีนักพากย์เสียงเนี่ยที่ชื่อว่าอลันลีที่มาพากย์เสียงให้กับเฟร็ดหรือว่าตัวละครเอกของเรื่อง Flintstone เคยมีคนขอให้อลันลีดเนี่ยพูดคำว่ายูฮูด้วยเสียงของเฟร็ดและลีดเนี่ยก็ได้ด้นสดคำใหม่ขึ้นมาแทน ซึ่งต่อมาเนี่ยมันจะกลายเป็นวลีประจำของตัวละคร อย่างคำว่า หนำซ้ำเนี่ย The Flintstone ก็เป็นหนึ่งในซิทคอมที่มีความสมจริง และซื่อตรงที่สุดที่เคยออกอากาศมาเลย โดยมีนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งอย่างสกอตต์ชาวเนี่ย เขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าพื้นฐานของเรื่องนั้นคล้ายคลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาตอนนั้น หรือแม้แต่พิพิธภัณฑ์การสื่อสารการกระจายเสียงของชิคาโกเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับว่าวิธีการเผชิญปัญหาของตัวละครเนี่ยมันคล้ายกับชีวิตชนชั้นแรงงานในสมัยนั้นมาก เลยทำให้ซีรีส์เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้น เป็นการ์ตูนโทรทัศน์ที่ออกอากาศยาวนานที่สุดและประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก่อนที่เรื่องราวนี้เนี่ยจะถูกแซงหน้าไปด้วยซิมสันในอีกกว่า สามสิบ ปีต่อมา แต่ก่อนที่จะถูกแซงหน้าไปด้วยซิมสันเนี่ยตัวละครและเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปคำศัพท์ต่างๆ รวมไปถึงวลีเด็ดของเจ้าตัวเฟร็ดด้วย แต่นอกจากนั้นเนี่ยเพลงเปิดของ Flintstone ที่มีชื่อว่า Meet the Flintstone ก็กลายเป็นเพลงประกอบรายการโทรทัศน์ที่มีคนรู้จักมากที่สุดตลอดกาล
Flintstones, meet the Flintstones, they're the modern Stone Age family.
The Flintstones เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่ามีแอนิเมชันการ์ตูนสำหรับผู้ชมที่เป็นผู้ใหญ่อยู่จริงๆ และได้สร้างความกล้าให้กับผู้สร้างทีวีรุ่นหลังด้วยครับ ที่จะหยิบยกประเด็นผู้ใหญ่ขึ้นมานำเสนอ อย่างเช่นการทอดทิ้งพ่อแม่ในซิมสัน การเมืองในเซาท์พาร์คความตายในอาร์เชอร์ สุขภาพจิตในโบแจ็คเฮาส์แมนซึ่งล้วนได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากนักวิจารณ์ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย The Flintstones ยังเป็นผู้ที่บุกเบิกการเสียดสีรูปแบบรายการทีวีและวัฒนธรรมของคนดัง และช่วยสร้างธรรมเนียมการให้ดาราชื่อดังเนี่ยมารับเชิญในบทของตัวเอง ในเวอร์ชันของการ์ตูนในเมืองเบดล็อกของฟลินสโตนซึ่งก็มีดารามากหน้าหลายตามากครับที่ได้รับเชิญ แต่ก็ได้รับคำวิจารณ์มาเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ล้อเลียนแบบหนังที่ชื่อว่า The Honeymooner แต่ถึงแม้จะมีคำครหาอยู่มากนะครับ แต่ว่าแฟนๆหลายท่านก็ชอบกันมาก และเริ่มที่จะผูกพันกับตัวละคร และด้วยมิตรภาพของตัวละครอันเป็นเอกลักษณ์นะครับรวมถึงเพลงธีมติดหูที่ลืมไม่ลง และการผสมผสานกับโลกโบราณกับความทันสมัยที่นับไม่ถ้วนเลยทำให้นี่เนี่ยเป็นเรื่องราวแรก ที่ทำให้ถูกสลักเข้าไปในความทรงจำของผู้ชมหลายๆคนครับ แต่สิ่งที่มันป๊อปมากกว่าเรื่องราวของฟลินสโตนเนี่ยก็คือตลอดช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยฟลินสโตนเนี่ยได้กลายเป็นปรากฏการณ์วัฒนธรรมและเครื่องจักรทางการตลาดที่มีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ซึ่งด้วยความที่สินค้ามันขายดีขนาดนี้เนี่ยก็เลยได้ทำให้เกิดวิตามินเคี้ยวได้ของฟลินสโตนตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในยาที่ขายดีที่สุดและคนรู้จักมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา แถมในเว็บไซต์เองเนี่ยยังมีการยืนยันด้วยครับว่าเป็นวิตามินอันดับหนึ่งที่กุมารแพทย์เนี่ยแนะนำสำหรับเด็กเลยครับ นอกจากนั้นเองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็ยังมีโกโก้เฟเบิลและฟรุตตี้เฟเบิลที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Flintstones เช่นเดียวกันครับ และกลายเป็นแบรนด์ซีเรียลแบรนด์แรกที่สร้างขึ้นจากทรัพย์สินทางปัญญาที่มีอยู่ และในทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นซีเรียลยอดนิยมในอเมริกา มาถึงช่วงปลายของปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และต้นของทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ กันบ้างนะครับ ฟลินสโตนเนี่ยยังได้สร้างตำนานในการสร้างสวนสนุกทีม The Flintstones ถึง สอง แห่งด้วยกัน ซึ่งเป็นสวนสนุกที่มีชื่อว่า Bedrock City ซึ่งจะตั้งอยู่ในรัฐเซาท์ดาโคตาและรัฐแอริโซนา โดยที่แอริโซนาเนี่ยจะเปิดจนถึงปี สองพันสิบเก้า ครับ แต่สวนสนุกในรัฐเซาท์ดาโคตาเนี่ยก็ได้ปิดตัวลงในปี สองพันสิบห้า ซึ่งถ้าถามว่า The Flintstones เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปถึงขนาดไหนนะหรอครับ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยฮันนาบาเบล่าเนี่ยเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันรายใหญ่ที่สุดในฮอลลีวูด โดยมีรายการต่างๆตามมามากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงในปี หนึ่งเก้ ก้าหกสอง สตูดิโอเนี่ยก็ได้เปิดตัวซีรีส์ตัวใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่าเจสันเป็นซีรีส์ prime time เรื่องที่ สอง ซึ่งจะเรียกได้ว่าเรื่องราวโลกนี้เนี่ยเป็นโลกใบเดียวกัน แต่ว่าของ The Jetsons เนี่ยเหมือนจะเป็นในโลกอนาคต และเป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในอวกาศ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ ระหว่างฟลินสโตนกับเจสัน โดยเจสันเนี่ยก็จะเป็นแนวล้อเลียนชีวิตสมัยใหม่เช่นเดียวกัน แต่อยู่ในฉากอนาคต ซึ่งซีรีส์เจสันเองเนี่ยก็ได้รับความรักจากฮันน่าและบาเบร่ามากเลยครับ แต่เรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้คุยกันทีหลัง เพราะว่าตลอดระยะเวลา หก ปีเนี่ยการออกแบบตัวละครเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ความผิดปกติที่เกิดจากการออกแบบที่เกิดขึ้นในซีซั่นสุดท้ายก็คือ ดวงตาของบาร์นี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นจุดสีดำทึบคล้ายกับของวิลมา และตลอดทั้ง หก ซีซั่นเนี่ยรายการมีความเหนือจริงอยู่บ้าง แต่ก็ยังรักษารูปแบบที่จำกัดไว้ โดยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสักเท่าไหร่ แต่วิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของเรื่องเรื่องนี้เนี่ยในขณะที่ สอง ซีซั่นแรกเนี่ยยังคงรักษาอารมณ์ขันในแบบของผู้ใหญ่ แต่สิ่งนี้เนี่ยค่อยๆ ลดลง เนื่องจากความนิยมที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า และศักยภาพทางการตลาดที่มหาศาลของซีรีส์ โดยในตอนแรกเนี่ยเคยได้รับการสนับสนุนจากบุหรี่วินสตันด้วย โดยมีการโฆษณาแทรกในตอนท้ายของทุกตอน แสดงให้เห็นว่าตัวละครเนี่ยกำลังสูบบุหรี่ โดยถ้าพูดถึงเนี่ยบุหรี่มันก็คือสปอนเซอร์สำหรับผู้ใหญ่เลยแหละครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนสปอนเซอร์เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มครอบครัวและเด็กที่มากขึ้น อย่างเวลส์ซึ่งเป็นโฆษณาน้ำองุ่นเยลลี่ และการเปลี่ยนแปลงสปอนเซอร์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นพร้อมกับการมาถึงของ The Flintstone และลูกสาวคนใหม่ ซึ่งจะถูกแนะนำในเรื่องราวหลายตอนแรกของซีรีส์ และบอกเลยว่าเบื้องต้นในตอนแรกเนี่ยไม่ได้มี plan ที่จะให้เฟร็ดเนี่ยมีลูกสาวด้วยซ้ำครับ แต่มีแผนว่าจะให้เฟร็ดเนี่ยมีลูกชาย ถึงขั้นเคยปรากฏอยู่ในหนังสือ The Flintstone A Little Golden Book ด้วยนะครับ ที่จะเป็นการจัดทำและวางจำหน่ายก่อนการฉายซีรีส์รอบปฐมทัศน์ ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยก็ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง เมื่อโปรดิวเซอร์เนี่ยมีความต้องการที่จะหาความสดใหม่ให้แก่ซีรีส์นี้ แล้วพอฝ่ายการตลาดของฮันน่าบาเบล่าเนี่ยทราบเรื่องนี้ พวกเขาเนี่ยเลยลองถามบาเบล่าว่าลูกของเฟร็ดและวิลมาเนี่ยจะเป็นเพศอะไร ซึ่งบาบาร่าเนี่ยก็ตอบว่าต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้ว เหมือนกับเฟร็ดพ่อของเขาไงแต่เนื่องจากด้วยความที่ตุ๊กตาเด็กผู้ชายเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายไม่ค่อยดี จึงได้เปลี่ยนแผนจากการกำเนิดลูกผู้ชายเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงแทน ซึ่งเป็นการคำนวณไว้แล้วครับว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะต้องได้กำไรมหาศาลแน่นอน บาเบล่าเนี่ยก็เลยได้เปลี่ยนการตัดสินใจ และเอาเป็นเด็กผู้หญิงแทน ดังนั้นทารกคนแรกของการ์ตูนเนี่ยก็ได้เกิดขึ้น อีกทั้งเพปเบิลเนี่ยยังเป็นตัวละครแรกที่ถูกนำเข้ามาโดยเฉพาะเพื่อเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้อง หรือรูปแบบการตลาดแบบใหม่ๆ ที่ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยยังคงเอารูปแบบนี้ไปใช้ในปัจจุบัน และการตลาดรูปแบบนี้เนี่ยจึงได้ปฏิวัติวงการของตุ๊กตา เมื่อตุ๊กตาของเพปเบิลเนี่ยสามารถขายได้ สาม ล้านตัวภายใน สอง เดือน และแน่นอนครับว่าไม่นานนักเนี่ยเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ถูกนำเข้ามาในซีรีส์ของฟลินสโตนหลังจากการเกิดของเพปเปิลเพียงแค่หนึ่งซีซั่นซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยจะมีชื่อว่าแบมแบมที่จะได้มาเข้าร่วมกับตระกูลลับเบิลโดยจะได้รับการอุปการะจากบาร์นี่และเบ็ตตี้ ซึ่งมีการแอบแฝงนัยยะไว้อยู่ในเรื่องเรื่องนี้ นั่นคือการที่มีภาวะมีบุตรยากเพราะว่าเบ็ตตี้และบาร์นี่เนี่ยไม่มีลูกด้วยกัน นอกจากนี้เนี่ยฟลินสโตนยังเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่แสดงภาพสามีและภรรยานอนร่วมกัน แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ เมื่อเรตติ้งของซีรีส์ฟลินสโตนเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องในแต่ละซีซั่นจนกระทั่งในซีซั่นที่ หก เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยได้ตกอันดับไปอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบ ของรายการที่มีผู้ชมมากที่สุด จึงทำให้ช่อง เอ บี ซี เนี่ยต้องตัดสินใจในการยุติการออกอากาศทันที ดังนั้นจึงทำให้ทางฮันนาบาเบล่าเนี่ยเลยตัดสินใจที่จะผลิตภาพยนตร์ยาวเต็มเรื่อง เพื่อเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบของซีรีส์ฟลินสโตนซึ่งจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ช่วงกลางปี หนึ่งเก้าหกหก และแน่นอนครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดี โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Man Called Flintstone ซึ่งเป็นการล้อเลียนภาพยนตร์ตลกสายลับยอดฮิตในปีนั้น อย่าง Our Man Flint อย่างชัดเจนแถมเรื่องนี้เนี่ยยังล้อเลียนภาพยนตร์แฟรนไชส์อย่างเจมส์บอนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และฟลินสโตนเองเนี่ยเกือบจะได้ rerun ทันทีด้วยนะครับ เมื่อตัวละครอย่างเฟร็ดได้ปรากฏตัวในโฆษณาทางช่องโทรทัศน์เป็นประจำในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และเพราะด้วยเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ความต้องการของผู้ชมเนี่ยมีจำนวนที่สูงมากขึ้น จนได้ทำให้มีการสร้างภาคแยกและภาคต่อของแต่ละตอน และตอนพิเศษออกมามากมาย และทำเช่นนั้นอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะเกือบตลอด สามสิบ ปีถัดมา โดยภาคแยกเรื่องแรกเนี่ยก็คือ The Pebble and Bam Bam Show และเป็นเรื่องแรกของช่อง ซี บี เอส ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเน้นไปที่ตัวละครหลักอย่าง Pebble และ Bam Bam ในช่วงวัยรุ่น และติดตามการผจญภัยของพวกเขา ในขณะที่พวกเขาเนี่ยเติบโตขึ้น โดยเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่กลุ่มวัยรุ่น และตัวละครเองเนี่ยยังคงได้ก่อตั้งวงดนตรีที่มีชื่อว่า Bedrock Rocker ด้วย แม้ว่าเฟร็ดเบนนี่วิลมาและเบ็ตตี้เนี่ยจะปรากฏตัวในซีรีส์แต่ก็ปรากฏตัวเป็นเพียงครั้งคราวเท่านั้นครับ โดยซีรีส์นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก ตอน และต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เนี่ย spin-off อีกเรื่องของ Flintstone ก็ได้เกิดขึ้นครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของ Flintstone Comedy Hour ซึ่งเป็นรายการที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Flintstone ในหลากหลายเรื่อง ในครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยจะเป็นการนำเสนอตอนสั้นใหม่ของ Pebble and Bam Bam ส่วนครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยเขาก็จะสงวนเอาไว้ Fred and Bernie และเปลี่ยนชื่อใหม่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เป็น The Flintstone and Comedy Show ซึ่งเป็นซีรีส์ตอนสั้นอีกเช่นเคย เพราะงั้นจะขอข้ามไปที่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด กับรายการ Fred Flintstone and Friends Package ซึ่งจะเป็นการรวมซีรีส์อื่นๆของ Hanna Barbera อย่างเช่น Goober and the Ghost Catcher Genie หรือแม้แต่ Yogi Gang รวมไปถึง Partridge Family และในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยก็ยังคงมีประวัติศาสตร์ของเฟร็ดและวิลมาที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เพื่อการศึกษาเรื่อง Energy a Nation Issue โดยภาพยนตร์นี้เนี่ยได้รับการเผยแพร่ไปที่โรงเรียนต่างๆ ในรูปแบบของแผ่นฟิล์ม และยังคงออกอากาศทางโทรทัศน์ในรูปแบบของรายการพิเศษ ที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ตลอดช่วงเวลาต่างๆ โดยจะเป็นเรื่องราวของเฟร็ดและวิลมาที่เดินทางผ่านสถานที่ต่างๆ หลังยุคก่อนประวัติศาสตร์การ์ตูนชุดนี้เนี่ยมีการออกแบบที่หลากหลาย แต่ในขณะที่เหล่าตอนพิเศษเนี่ยกำลังไปได้ดี คนให้เสียงเฟร็ดอย่างอลันลีเนี่ยก็ได้เสียชีวิตในช่วงช่วงนั้น และหลังจากนั้นไม่นานในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด อีกเช่นเคย ก็ได้มีภาค spin-off ออกมาอีกครั้ง กับ A Flintstone Christmas เฟร็ดและบาร์นี่เนี่ยได้รับบทเป็นซานตาคลอสซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนพิเศษคริสต์มาสสุดคลาสสิก และหลังจากนั้นมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด spin-off ใหม่ก็ได้มาอีกครั้งกับ A Little Big League ที่ทั้งเฟร็ดและบาร์นีเนี่ยเป็นทีมบาสเกตบอล Little League จนมาถึงของในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ก็ได้ก่อกำเนิด spin-off ใหม่ นั่นก็คือ Flintstone Meet Rockula and Frankenstone ซึ่งจะมีเรื่องราวบังเอิญที่ได้ไปปลุกสัตว์ประหลาดอย่าง Frankenstone ที่ปราสาทของเขาช็อกกุล่าแม้ว่าแอนิเมชันเหล่านี้ในตอนพิเศษเนี่ยจะยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ว่าก็ดีกว่าซีรีส์ก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด และการสร้างภาคพิเศษแบบนี้เนี่ยก็ถูกนำไปใช้ในการผลิต The Flintstone ในอนาคตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ยังเป็นปีที่ได้เปิดรายการ New Fred and Barney Show ซึ่งลงทางช่อง เอ็น บี ซี โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็คือซีรีส์ Flintstone ต้นฉบับที่นำกลับมาสร้างใหม่ครั้งแรกในรูปแบบเดิม แต่จะเป็นเรื่องราวที่มีองค์ประกอบเหนือธรรมชาติ ที่ตัวละครเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับแม่มด หรือว่ามนุษย์หมาป่า และสัตว์ประหลาดอื่นๆอีกมากมาย และหลังจากนั้นซีรีส์นี้เนี่ยก็ได้ถูกนำกลับมาฉายซ้ำอีกครั้ง ระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในชื่อของ Fred and Barney Meet the Shomu ผมกับรายการ Li'l Abner The New Shomu และในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอ็น บี ซี เนี่ยก็ได้เปิดตัวซีรีส์ Flintstone ชุดใหม่ ซึ่งจะรู้จักกันในชื่อของ Flintstone Comedy Show และ Flintstone Frolic โดยมาในรูปแบบของซีรีส์แพ็กเกจตอนต่างๆ ประกอบด้วยส่วนสั้นๆ หลายๆ ส่วนของ Flintstone Family Adventure ซึ่งจะเป็นการนำรูปแบบของ Flintstone ดั้งเดิมกลับมาสร้างใหม่ ในรูปแบบของ Bedrock Cop โดยเฟร็ดและบาร์นีเนี่ยจะรับบทเป็นตำรวจนอกเวลา รวมกับคู่หูคนใหม่ของพวกเขาอย่างชิลมูฟต่อสู้กับอาชญากรรมใน Bedrock Pebble และต่อมาเนี่ยก็ยังคงมีซีรีส์ของ Flintstone ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกับ Pebble Dino and Bam Bam ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยจะได้เห็นถึงตัวละครวัยรุ่นตอนต้นของเด็กสองคนอย่าง Pebble และแบมแบมที่ได้ร่วมเลี้ยงไดโนเสาร์ของครอบครัวฟลินสโตนอย่างดีโน่ต่อสู้กับอาชญากรรมใน Bedrock โดยใช้สูตรการไขปริศนาของวัยรุ่นและสัตว์เลี้ยง ซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันได้รับอิทธิพลมาจากความนิยมของการ์ตูนสกูบี้ดูซึ่งเป็นของเครือบริษัทฮันนาบาเบล่าเหมือนกัน แต่นอกจากสกูบี้ดูแล้วเนี่ยก็ยังคงมีเรื่องราวหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนในเครือเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือ Dino and Cave Mouse ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tom and Jerry ซึ่งดีโน่เนี่ยจะต้องไล่ล่าหนูถ้ำไปรอบๆบ้านของครอบครัวฟลินสโตน และเรื่องราวของแฟรงเกนสโตนที่จะแนะนำครอบครัวการผสมผสานระหว่างครอบครัวของฟลินสโตนและมอนสเตอร์ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ซิทคอมอีกเรื่องหนึ่ง อย่างเรื่องราวของ Addams Family ในระหว่างนั้นเองเนี่ยก็ได้มีตอนพิเศษของฟลินสโตนอีกแล้วนะ ซึ่งออกอากาศในช่วง prime time อีก สี่ ตอน ระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และอันนั้นเนี่ยก็เป็นอันสุดท้ายที่ผลิตให้กับช่อง เอ็น บี ซี นอกจากนี้ตัวละครอย่างกัปตันเคฟแมนตัวละครโปรดของฮันนาบาเบร่าก็ได้มีเรื่องราวเป็นของตัวเองด้วย โดยซีรีส์นี้เนี่ยออกอากาศทั้งหมด สิบแปด ตอน โดยรวมเป็น สอง ซีซั่นด้วยกัน จนกระทั่งนำมาฉายซ้ำในชื่อ The Flintstone Funny ระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดสอง จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เนื่องจากว่าซีรีส์ของ Flintstone เนี่ยได้กลับมาออกอากาศช่อง เอ บี ซี อีกครั้งในปี หนึ่งเเก้าแปดหก ในชื่อของ Flintstone Kids โดยใช้ประโยชน์จากรูปแบบของรายการ Baby Vacation ที่ได้รับความนิยมในช่วงขณะนั้น มันนำเสนอตัวละครดีไซน์ ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมในหมู่ของเด็กๆ โดยจะออกอากาศช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดแปด รวมทั้งหมด สามสิบสี่ ตอน และได้สร้างตอนพิเศษสำหรับช่วง prime time ทั้งหมด สามสิบ นาทีด้วยในปี หนึ่งเก้าแปดแปด โดยชื่อตอนเนี่ยจะมีชื่อตอนว่า Just Say No ซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อมาสอนเด็กๆ ให้ปฏิเสธยาเสพติด และในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ภาพยนตร์สั้น สิบเก้า นาที อย่าง The Jetsons Meet the Flintstones ก็ได้ออกอากาศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ภาพยนตร์ Hanna Barbera Superstar กับครอบครัวยุคหินที่ได้พบกับคู่หูยุคอวกาศ โดยพวกเขาเนี่ยได้บังเอิญพบกันผ่านเครื่อง time machine ที่ทำงานผิดพลาดของครอบครัวเจสัน และทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็ต้องหาวิธีดิ้นรนเพื่อที่จะให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยสามารถกลับไปที่ยุคของตัวเองได้ โดยจริงๆแล้วเรื่องราวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของ Back to the Future ที่เป็นเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เมื่อ สอง ปีก่อนหน้าที่เจสันเนี่ยจะได้พบกับฟลินสโตน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้รับการตอบรับที่มันดีมาก และยังคงเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนๆ จนมาถึงในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ก็ได้มีการสร้างเรื่องราวไตรภาคเกี่ยวกับฟลินสโตนอีกครั้ง ซึ่งได้ออกอากาศทางช่อง เอ บี ซี เริ่มต้นด้วยภาพยนตร์ความยาว เก้าสิบ นาที กับเรื่องราวของไอยาบิดาบิดูซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่อง อย่างเรื่อง Father of the Beach ซึ่งเป็นการรีเมคจากภาพยนตร์ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ อีกทั้งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวแยกย่อยนั่นก็คือ เรื่องราวของ Pebble และ Bam Bam Show ซึ่งจะได้แสดงให้เห็นถึงทั้งสองในวัยผู้ใหญ่ที่กำลังแต่งงานกัน พร้อมกับภาคต่อความยาว สิบเก้า นาที ของเรื่อง Holly Rock-a-Bye Baby ที่จะตามมาในภายหลังจากนั้นได้ปีเดียว โดยแสดงให้เห็นว่าตัวละครเนี่ยกำลังตั้งครรภ์และมีลูกแฝดคู่แรก ซึ่งนั่นก็คือล็อกซี่และชิปและภาคต่อที่ สาม และเป็นภาคสุดท้ายของรายการทีวีพิเศษ ซึ่งจะมีความยาวด้วยกันทั้งหมด สามสิบ นาที โดยชื่อตอนนี้เนี่ยจะมีชื่อตอนว่า A Flintstone Family Christmas ได้ออกอากาศในไม่กี่สัปดาห์ต่อมา และแสดงให้เห็นถึงคริสต์มาสแรกของล็อกซี่และชิฟและภาพยนตร์ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเพปเบิลและแบมแบมในวัยผู้ใหญ่ด้วย แต่ก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าเมื่อเข้าสู่ยุคของปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ฮันนาบาบาร่าเนี่ยมีความพยายามที่จะก้าวไปให้ไกลกว่าเดิมครับ จึงได้พัฒนาระดับของแอนิเมชันขึ้นมาอีกขั้น โดยแอนิเมชันหลังจากนั้นเนี่ยจะดูไม่แข็งทื่อและมีความลื่นไหล รวมถึงมีรายละเอียดที่มาก จนมาถึงในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ทางช่อง เอ บี ซี เนี่ยก็ได้ออกอากาศตอนพิเศษคริสต์มาสอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของ A Flintstone Christmas Carol ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงครอบครัวของ Flintstone ในเวอร์ชันที่พวกเขาเนี่ยมาจากนวนิยายคลาสสิกของชาลส์ดิกเกนและในปีเดียวกันนั้น ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็ยังได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ฉบับคนแสดงด้วยครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยครับที่ฟลินสโตนเนี่ยมีฉบับคนแสดงที่สร้างโดยสตีเวนสปิลเบิร์กและกำกับโดยไบรอันเลแวนซึ่งจะมีการอธิบายไว้ว่าเป็นซิทคอมที่มีความเข้มข้นมากกว่าปกติ และภาพยนตร์นี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจอย่างมาก มาจากซีรีส์ต้นฉบับโดยเฉพาะ ซึ่งจะเน้นไปที่ธีมและอารมณ์ขันแบบผู้ใหญ่ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเล่นมุกตลกแบบผู้ใหญ่ แต่ก็ได้มีการวางแผนแล้วครับว่าเป็นหนังสำหรับครอบครัว แต่แม้ว่าภาพยนตร์นี้เนี่ยจะได้รับการยกย่องในการออกแบบภาพและการคัดเลือกนักแสดงนะครับ แต่ก็มีนักวิจารณ์หลายคนเนี่ยมองว่ามันไม่ตลกเลย และเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่เกินไป แต่แม้ว่าในส่วนของคำวิจารณ์เนี่ยมันจะออกมาแย่ แต่ผลลัพธ์ที่แท้จริงเนี่ยมันกลับออกมาดีเกินคาดเลยครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ สี่ ของปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เลยครับทำเงินได้กว่า สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์จากงบประมาณเพียงแค่ สี่สิบหก ล้านดอลลาร์เองครับ และได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์คลาสสิกในหมู่แฟนๆ ปัจจุบัน ซึ่งทำให้เกิดเป็นความสำเร็จทางด้านภาพยนตร์ จึงทำให้การ์ตูนจำนวนมากเนี่ยได้สร้างภาพยนตร์เป็นของตัวเองในฉบับคนแสดง ก่อนที่จะผลัดมาทศวรรษต่อมากับในปี สองพัน กับ Flintstone in Viva Las Vegas โดยจะเรียกได้ว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวภาคก่อนนะครับ แต่ว่าถูกผลิตมาทีหลัง ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่บอกเล่าการพบกันครั้งแรกของเหล่าตัวละคร แต่น่าเสียดายนะครับที่โทนเรื่องเนี่ยมันดูเป็นมิตรกับเด็กมากเกินไป เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าขาดทุนเลยครับ เพราะทำเงินได้เพียงแค่ ห้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณทั้งหมด แปดสิบสาม ล้าน และในช่วงต้นของทศวรรษปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยฮันนาบาร์บาร่าได้ถูกซื้อกิจการโดย Warner Brothers Picture เพื่อที่จะพยายามเพิ่มผลงานแอนิเมชันก่อนที่จะเปิดตัวใน Cartoon Network ซึ่งเป็นช่องแรก และเป็นช่องแอนิเมชัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ได้ออกอากาศ โดยการ์ตูน Flintstone เนี่ยเป็นการ์ตูนชุดแรกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์รวมเรื่องสั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซีรีส์ของ Cape Kids ที่ออกอากาศได้เพียง แปด ตอน ก็ได้เปิดตัวบน Cartoon Network โดยเน้นไปที่ตัวละครอย่างเพปเบิลและแบมแบมและมักผจญภัยกับดีโน่และแน่นอนเรื่องราวนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่ แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในการเล่าเรื่องแบบช่องยอดฮิตอย่าง Nickelodeon และในปี สองพันหนึ่ง ฮันนาบาร์บาร่าควบเข้ารวมกับ Warner Brother Animation และ Warner เนี่ยก็ได้ซื้อ Cartoon Network กลับมาอยู่ในสังกัดของตัวเอง ก่อนที่จะร่วมกันสร้าง The Flintstone ภาคใหม่ แต่รู้สึกว่า Warner เนี่ยจะทำให้ Flintstone ดูเก่าและล้าสมัย ผลลัพธ์ก็คือ The Flintstone on the Rock ผลิตโดย Cartoon Network Studio ซึ่งเล่าเรื่องราวของเฟร็ดที่พยายามรักษาชีวิตสมรสของพวกเขาเป็นการล้อเลียนแอนิเมชันแบบคลาสสิกรวมถึงมีมุกตลกที่หยาบคายและลามกเพื่อเพิ่มความเป็นผู้ใหญ่ให้กับซีรีส์ซึ่งเน้นไปที่ธีมทางเพศ และการพูดจาเสียดสี รวมถึงมุกตลกที่น่าขยะแขยงอย่างโจ่งแจ้ง เลยทำให้ The Flintstone on the Rock เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ผิดกับภาพลักษณ์ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย แต่ดูเหมือนว่า Warner เนี่ยจะรู้ตัวว่าพวกเขาเนี่ยได้ก้าวข้ามเส้นไปแล้ว จึงไม่เคยได้เอาเรื่องนี้เนี่ยมาฉายซ้ำอีกเลยแถมสื่อเนี่ยยังปฏิเสธที่จะเผยแพร่โครงการนี้ด้วย และนั่นเนี่ยก็เป็นผลงานสุดท้ายของฮันนาบาเบราที่ฮันนาบาเบราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม เพราะว่าฮันนาเนี่ยได้เสียชีวิตในปีนั้น และบาบาร่าเนี่ยก็เสียชีวิตตามมาในปี สองพันหก แต่ว่าเรื่องราวของฟลินสโตนเนี่ยแม้ว่าฮันนาบาเบร่าเนี่ยจะไม่อยู่แล้วก็ตาม แต่เรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันก็ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อฟลินสโตนเนี่ยได้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง ในตอนหนึ่งของ Harvey Birdman ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันสาม โดยจะมีชื่อตอนว่า The Dapper Down ซึ่งมีเฟร็ดเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้ด้วย และในปี สองพันสี่ กับเรื่องราวของจอห์นนี่บาโวกับตอนที่มีชื่อว่า A Page Right Out of History จะได้มีการนำเฟร็ดและบาร์นีเนี่ยกลับเข้ามาในโลกการ์ตูนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่บราโวได้พบกับเฟร็ดและบาร์นี และในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประกาศคืนชีพของฟลินสโตนครั้งใหม่ จากผู้สร้าง Family Guy โดยผู้กำกับเนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวทาง Fox Network ในปี สองพัน สิบสาม แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าในปี สองพันสิบสอง เนี่ย The Hollywood Reporter ได้ยกเลิกเรื่องราวของซีรีส์ดังกล่าว เนื่องจากพออ่านบทแล้วรู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า กับภาพยนตร์สุดแปลกที่มีความยาวกว่า ห้าสิบ นาที กับ The Flintstone and the Bill Stone Age Smackdown ซึ่งจะเป็นภาพยนตร์ที่ให้ครอบครัวของ Flintstone เนี่ยเผชิญหน้ากับเหล่าซูเปอร์สตาร์และดีว่าก่อนยุคประวัติศาสตร์ แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของ Flintstone ก็ได้ปรากฏในสื่อต่างๆ มากมาย ในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์รวมถึงวิดีโอเกมอย่าง The Flintstone Bedrock Bowling ในปี สองพัน และ The Flintstone Bedrock Racing ในปี สองพันหก อีกทั้งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยยังเป็นที่สนใจของเหล่า comic หลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดี ซี ที่จัดพิมพ์ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ถึงจะเป็นการนำตัวละครมุมมองที่มืดมน ดุดัน และทันสมัย และมีความจริงจังที่มากขึ้น และในปี สองพันยี่สิบ เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี ของซีรีส์ต้นฉบับอย่างบูมเมอแรงได้เปิดตัวซีรีส์แอนิเมชันตัวใหม่อย่างยามาดาฮามาไดโนเสาร์ซึ่งเป็นการฟื้นคืนชีพให้กับซีรีส์เคฟคิชโดยซีรีส์นี้เนี่ยจะเน้นไปที่การแอคชั่นและการผจญภัยที่มากขึ้น โดยมีเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์และองค์ประกอบมหัศจรรย์อื่นๆ ของสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ จากมุมมองของเด็กๆ และความเป็นเด็กถ้ำรวมไปถึงมะเร็งในวัยผู้ใหญ่ที่จะปรากฏตัวขึ้น แม้บทบาทบางอย่างเนี่ยจะถูกจำกัดเอาไว้ก็ตาม แต่ซีรีส์นี้เนี่ยก็ยังคงรักษาความตลกแบบคลาสสิกเอาไว้ แล้วจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคุณทันอันไหนบ้างครับ หรือเคยดูอันไหนมาบ้างแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ